เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณ
ท่านผู้ชมครับนี่คืออินทผลัมสายพันธุ์บาฮีครับผมสีเหลืองทอง ผมมีต้นอยู่3ต้นนะเหลืออยู่ตอนนี้ท่านที่อยากจะได้พิจารณาดูเอาเลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับต้องขออนุญาตล้างข้อมูลเก่านะเพื่อปรับเปลี่ยนทำรหัสโค้ดใหม่นะครับ นี่คือต้นที่1ครับบาฮีเนื้อเยื่อ2ปีกว่าท่านผู้ชมนะครับ บาฮีเนื้อเยื่อ2ปีกว่าเพราะว่าต้นอื่นขายไปแล้วท่านผู้ชม ต้นอื่นได้ขายไปแล้วฉะนั้นก็ขออนุญาตขยับรหัสใหม่อันนี้ต้นที่1ท่านผู้ชม นะครับบาฮีเนื้อเยื่อต้นที่1 2ปีกว่าครับ โคนสวยงามอวบอัน นะเนี่ย ปีนี้ยังไม่ออกท่านผู้ชมนะครับ คือจริงๆรุ่นเดียวกับเขานี่ออกแต่ว่าด้วยสภาพของการปลูกในแต่ละพื้นที่มันแตกต่างกันท่านผู้ชม นะใบสวยใบงามนะท่านผู้ชมนะ คอสวยเลยล่ะนะ เนี่ย ไม่มีด้งไม่มีด้วงเลยนะ <laughs> ป้องกันใช้ยาป้องกัน นะครับประกอบกับมีหน่อด้วยท่านผู้ชมนะ มีหน่อแถมไปให้3หน่อ กำไร เนี่ยหน่อที่1นะท่านผู้ชมนะนี่หน่อที่1นะ ต่อไปคือ หน่อที่2เนี่ยหน่อที่2คือหน่อนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วก็หน่อที่3นะ เอาไปเลี้ยงสักระยะหนึ่งแล้วค่อยแยกนะท่านผู้ชมซื้อ1ก็จะได้กลายเป็น4นะครับอ้าว บาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทองนะครับผม ใครที่จะเป็นเจ้าของก็ขอเรียนเชิญ ให้ข้อมูลรายละเอียดประมาณนี้ต้นสวยงามท่านผู้ชมครับ กำลังขนย้ายดีนะขุดไปขนย้ายไปปลูกกำลังเจริญเติบโตได้ดีแล้ว นะไปต่อเนื่องที่สวนของท่าน นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยรับรองว่าออกแน่นอนนะ รุ่นของเขาได้อายุแล้วออกแน่นอนแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับเคลื่อนย้ายเวลานี้กำลังดีท่านผู้ชมนะ บาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทองต้นที่1นะครับ มีแถมให้อีก3หน่อนะครับท่านผู้ชมนะอ้าวละนี่ฮะของดีๆต้องมีให้ท่านผู้ชมนะครับสนใจสั่งจองด่วนอย่าช้าเดี๋ยวคนอื่นตัดหน้าไปก่อนเหมือนกับต้นอื่นๆท่านผู้ชม และก็นี่บาฮีสีเหลืองทองเนื้อเยื่อต้นที่2ท่านผู้ชมครับ ต้นที่2 <laughs> แหม นึกว่าจะไม่มีหน่อให้นะ เอามีหน่อให้มีหน่อให้ กำลังออกหน่อ นะครับหน่อออกใหม่ก็มีนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวท่านเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวก็มีหน่อให้เองนะท่านผู้ชม ที่สำคัญคือต้นอวบอันสมบูรณ์ดีนะครับนี่ฮะ ต้นอวบต้นสมบูรณ์ดีนะ อายุ2 ปีกว่าๆนะครับ เนี่ย ไม่มีด้วงไม่มีด้วงเลยนะ คอสะอาดงดงามสวยงามอวบอัน นะครับไม่มีด้วงเจาะนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย ต้นที่2นะท่านผู้ชม นะครับนี่ฮะ นะสวยงามนะท่านผู้ชมนะ นี่หนามคมจริงๆนะครับ มีหน่อให้หนึ่งหน่อฮะกำลังออกหน่อเล็กๆหนึ่งหน่อให้ไป นะครับ นี่ท่านผู้ชม เห็นไหมฮะ อ้าว นี่ดูนะท่านผู้ชมนะ ของดีสวยงามแบบนี้เคลื่อนย้ายไปปลูกกำลังดีกำลังสวยปีหน้าเนี่ย ปีหน้าอีกประมาณ5-6 เดือนเนี่ย5 6 7 8 เดือนเนี่ยโอ้โหจะสูงกว่านี้เยอะ นะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังจะออกจันได้จันใหญ่ด้วยท่านผู้ชม ได้จันใหญ่ สบายใจ เอาไปเลี้ยงเถอะนะครับเนี่ยสวยงามเลยทีเดียว เคลื่อนย้ายไปกำลังดีกำลังดีท่านผู้ชมนะฮะ แบบนี้กำลังดีไม่ผิดหวังนะท่านผู้ชมนะ บาฮีเนื้อเยื่อสีเหลืองทองนะครับผมจัดให้ท่านไป จัดให้ท่านไปเลยนะท่านผู้ชมนะนี่ สวยงามนะท่านผู้ชมนะนี่ดูเลย นะ นี่ หมายเลข4หญ้าเยอะนิดนึงหญ้าผมไม่แถมนะท่านผู้ชมผมหวง <laughs> หญ้านี้ผมหวงฮะต้นนี้มีหน่อท่านผู้ชมครับ นะต้นนี้มีหน่อหนึ่งหน่อหน่อใหญ่พอสมควรเลยล่ะสวยงามเลยเนี่ยขนาดนี้หน่อก็กำไรแล้วท่านผู้ชมครับ ได้หน่อก็กำไรแล้ว จันยังไม่ออกนะครับวันนี้ณวันที่26นะครับ นะ นี่ เอ๊ะวันนี้ใช่วันนี้26กุมภาพันธ์26กุมภานะครับ ยังไม่ออกจัน นี่ ให้เห็นนะฮะต้นงามต้นสวยนะครับ ขุดล้อมเคลื่อนย้ายไปปลูกนี่โอ้ยเหมาะขนาดนะ ต้องบอกว่าเหมาะขนาดเลยท่านผู้ชมครับนะฮะนี่ เหมาะขนาดเหมาะขนาดนะท่านผู้ชม เห็นไหม นี่แหละครับ อ้าว บาฮีเนื้อเยื่อหมายเลข3นะครับมีหน่อ1หน่อนะครับ ตามราคาที่ขึ้นไว้หน้าจอ ตามราคานี้เลยท่านไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง วิเชียรรับประกันนะครับท่านผู้ชมท่านเอาไปเลี้ยงต่อนะครับนะรอบหน้าเนี่ยที่จะออกลูกเนี่ยแหละครับประมาณเดือน มกรากุมภาปี 2565 เนี่ยนะท่านผู้ชมนะครับ3ต้นนี้เนี่ยได้เลิกที่เขาจะออกแล้ว จริงๆเขาออกแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะได้ผลผลิตแบบนี้ สีเหลืองทองแบบนี้นะครับ พันเนื้อเยื่อนะอินทผลัมสายพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อแบบนี้ท่านที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของจองกันเลยนะครับ มีอยู่ 3 ต้นสำหรับรุ่นนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับ